แต่ว่าจะยาวเกินไปเพราะฉะนั้น ตัดครับ พอตัดเสร็จแล้วใส่กระชอนพักให้สะเด็ดน้ำนะครับ ใครจะไม่ตัดก็ได้นะทีนี้เรามาเตรียมผัดกันได้เลยครับตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลางนะ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่หอมแดงซอยลงไป3ช้อนโต๊ะครับ กระเทียมสับ3ช้อนโต๊ะ ให้เราเจียวหอมกระเทียมให้เหลืองกรอบและมีกลิ่นหอมนะครับ ตอนนี้ก็เหลืองกรอบและมีกลิ่นหอมดีแล้ว ปรุงรสได้เลยครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป3ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว3ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าครับใส่เล็กน้อยก่อน น้ำมะขามเปียกครับ2ช้อนโต๊ะครึ่ง พริกไทยจะใส่เล็กน้อยนะครับ ซีอิ๊วดำหวานครับ เล็กน้อยแต่งสีนะครับ อัตราส่วนของน้ำเปล่าจะใส่ประมาณ50มิลลิลิตรนะครับ ไม่ถึง100มิลลิลิตร แจ็คเตรียมมา100เนี่ยใส่ไปครึ่งเดียว ไม่อยากใส่เยอะครับเดี๋ยวเส้นจะแฉะ รอให้น้ำตาลละลายให้น้ำเดือดข้นขึ้นมานิดนึง พอน้ำตาลละลายลงไปหมดแล้วเนี่ยชิมรสดูครับเอารสที่ชอบนะ รสนี้พอดีแล้ว ถ้าใครชอบหวานกว่านี้ หรือเค็มหรือเปรี้ยวเนี่ยเพิ่มได้นะครับ พอเดือดข้นแค่นี้ก็ใส่เส้นนะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ อย่างที่บอกน้ำไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวเส้นจะแฉะ ใช้ที่คีบมาช่วยได้ครับ สยายเส้นซะหน่อย ผัดให้เส้นแห้งครับ ให้พอหมาดๆนะไม่ต้องถึงกับแห้งมาก นะครับพอเส้นเริ่มจะหมาดแบบนี้ใส่ผักลงไป จะใส่เป็นกะหล่ำนะกับต้นหอม ใส่กะหล่ำลงไปก่อน ต้นหอมใส่ทีหลังครับ ให้กะหล่ำโดนความร้อนให้สลดก่อน แจ็คเอาหมาดๆแค่นี้แหละแล้วก็ใส่ต้นหอมหั่นท่อนครับ เล็กน้อย ต้นหอมเนี่ยผัดไม่ต้องนาน คลุกเคล้า